สวัสดีครับ ผมนาย Yossakorn Komkham รหัสประจำตัว 6610000062 ครับ
ดิฉัน นางสาวรชา วงศ์กวีวิทย์ รหัสนักศึกษา 66100065 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวสาธกา กุณา รหัสนักศึกษา 66100080 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชนัญญา ถิ่นวัฒนานุกูล รหัส 66100215 ค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิธร ใจเย็น รหัส 66100397 ค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะได้ทำการศึกษาในเรื่องปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยในแต่ละวันค่ะ โดยมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยทำแบบสำรวจและเก็บข้อมูลจากนักศึกษาสจล50 คนค่ะ จากข้อมูลที่เราได้ทำการสำรวจมานะคะ เราจะนำข้อมูลนั้นมาทำเป็นกราฟแท่งค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ชั้นปีค่ะ ซึ่งในชั้นปีที่ 1 นะคะ แกน x ก็คือชั่วโมงในการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ส่วนแกน y นะคะก็คือจำนวนคนค่ะ ในชั้นปีที่ 1 เพศหญิงนะคะ มีอายุที่ 18-20 ปี และจำนวนการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 8-20 ชั่วโมงค่ะ ส่วนเพศชายนะคะ มีอายุอยู่ที่ 18-20 ปี มีชั่วโมงการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 6-12 ชั่วโมงค่ะ และในชั้นปีที่ 2 เพศหญิงนะคะ มีอายุที่ 19-20 ปี มีจำนวนชั่วโมงในการใช้อินเทอร์เน็ต 7-16 ชั่วโมงค่ะ และเพศชายอายุ 19-20 ปีนะคะ มีจำนวนในการใช้อินเทอร์เน็ต 8-14 ชั่วโมงค่ะ ในชั้นปีที่ 3 เพศหญิงนะคะ มีอายุ 20-21 ปี และมีจำนวนการใช้อินเทอร์เน็ต 8-20 ชั่วโมงค่ะ และเพศชายนะคะ อายุ 20-21 ปี มีจำนวนการใช้อินเทอร์เน็ต 7-16 ชั่วโมงค่ะ และในชั้นปีที่ 4 นะคะ เพศหญิงนะคะ มีอายุที่ 18-22 ปี และมีจำนวนการใช้อินเทอร์เน็ต 10-20 ชั่วโมงค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเพศชายชั้นปีที่ 4 นะคะ อายุ 23 ปี มีจำนวนการใช้อินเทอร์เน็ต 18 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ทดสอบสมมติฐานหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ 8.4 ชั่วโมงค่ะ สุ่มตัวอย่างนักศึกษาในมหาวิทยาลัยจำนวน 50 คน ใช้เวลาเฉลี่ย 11.28 ชั่วโมงค่ะ ระบุสมมติฐานนะคะ H0 มิวเท่ากับ 8.4 ค่ะ H1 มิวไม่เท่ากับ 8.4 ค่ะ กำหนดระดับนัยสำคัญนะคะ อัลฟาเท่ากับ 0.05 ค่ะ สถิติที่เลือกใช้ในการทดสอบก็คือ T ค่ะ กำหนดเขตการตัดสินใจความเชื่อมั่นที่ 95% ค่าวิกฤตเท่ากับ 2.0029 ค่ะ ทำการตัดสินใจนะคะ T แทนจากสูตรได้เท่ากับ 5.24 ค่ะ สรุปผลการทดสอบนะคะ ปฏิเสธ H0 ยอมรับ H1 ค่ะ หมายความว่าสถิติที่ใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวันของ Gen Z ไม่เท่ากับ 8.24 ชั่วโมง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ทดสอบสมมติฐาน 2 ตัวอย่างนะคะ นำข้อมูลที่ได้จากการสุ่มตัวอย่างมาพิจารณาระหว่าง เพศชายและเพศหญิงค่ะ มีปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันเฉลี่ยแตกต่างกันหรือไม่ โดยทั้งสองกลุ่มมีความแปรปรวนเท่ากันค่ะ ขั้นที่ 1 ระบุสมมติฐานนะคะ H0 mu m เท่ากับ mu w H1 mu m ไม่เท่ากับ mu w ค่ะ ขั้นที่ 2 เลือกระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่ะ ขั้นที่ 3 เลือกสถิติทดสอบคือ T ค่ะ ขั้นที่ 4 กำหนดเกณฑ์การตัดสินใจค่าวิกฤต T แทนจาก0นะคะ เท่ากับ 2.0106 ค่ะ ขั้นที่ 5 ระบุสมมติฐาน ค่าความแปรปรวนเพศชายเท่ากับ 3.21 ค่าความแปรปรวนเพศหญิงเท่ากับ 4.18 x กำลัง 2p เท่ากับ 14.63 แล้วเอามาแทนในสูตร t ได้เท่ากับ 20.12 ค่ะ
ขั้นที่ 6 แปลความหมาย ปฏิเสธ H0 ยอมรับ H1 ระหว่างเพศชายและเพศหญิงมีปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันเฉลี่ยที่แตกต่างกัน ทดสอบสมมติฐาน 4 ตัวอย่าง นำข้อมูลที่ได้จากการสุ่มตัวอย่างมาพิจารณาในแต่ละชั้นปีที่มีการสำรวจปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันแตกต่างกันหรือไม่ หาผลรวมกำลังสองเฉลี่ยระหว่างชุดประชากร MSB ชั้นปีที่ 1 1,680.33 ชั้นปีที่ 2 2,521.5 ชั้นปีที่ 3 1,345.6 ชั้นปีที่ 4 900 ผลรวมของ Ti กำลังสองส่วน n เท่ากับ 6,447.43 T กำลังสองส่วน n เท่ากับ 6,361.92 SSB เท่ากับ 55.51
หาผลรวมกำลังสองเฉลี่ยภายในชุดเดียวกัน MSW SSW จาก 0 จะได้เท่ากับ 652.57 หรือจะคำนวณจาก FSW เท่ากับ SST ลบ SSB จะได้เท่ากับ 652.57 เหมือนกันค่ะ Degree of Freedom W จะได้เท่ากับ 46 Degree of Freedom B จะได้เท่ากับ 3 ค่ะ MSB จะได้เท่ากับ 18.5 MSW จะได้เท่ากับ 14.19 H0 คือทุกชั้นปีจะมีค่าเฉลี่ยเท่ากัน ส่วน H1 คือจะมีค่าเฉลี่ยที่ไม่เท่ากันค่ะ อัตราส่วน F จะได้เท่ากับ 1.3 ค่าวิกฤตที่ความเชื่อมั่น 95% จะได้เท่ากับ 2.18 สรุปคือยอมรับ H0 ปฏิเสธ H1 ในแต่ละชั้นปีมีปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวันเฉลี่ยไม่แตกต่างกัน การวิเคราะห์ correlation ค่ะระหว่างอายุกับปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนะคะ การหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของเปียร์สันนะคะ R จะเท่ากับ 0.13 นะคะ การทดสอบนัยสำคัญของสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะคะ 1 H0 P เท่ากับ 0 H1 P ไม่เท่ากับ 0 ค่ะ กำหนดระดับนัยสำคัญเท่ากับ 0.05 ค่ะ สถิติที่ใช้ในการทดสอบคือ T ค่ะ โดย degree of freedom นะคะจะเท่ากับ 48 ค่าวิกฤตที่ความเชื่อมั่น 95%จะเท่ากับลบ 2.0106 และ 2.0106 ค่ะ และ T จะเท่ากับ 0.91 สรุปผลนะคะ ยอมรับ H0 ปฏิเสธ H1 อายุและปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันไม่มีความสัมพันธ์กันค่ะ
ต่อมาเป็นการสร้างสมการถดถอยครับ เราจะต้องหา b ซึ่งสูตรคือ n คูณผลรวมของ x y ลบผลรวมของ x คูณผลรวมของ y หารด้วย n คูณผลรวมของ x กำลังสองลบ ผลรวมของ x ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งเมื่อเราแทนเข้าแล้วเราจะมีค่า b เท่ากับ 0.48 และการหา b 0คือสูตรคือผลรวมของ y ส่วน n ลบ b คูณผลรวมของ x ส่วน r ซึ่งเมื่อแทนค่าออกแล้วจะมี b 0เท่ากับ 1.88 และเราจะได้สมการถดถอยอย่างง่ายคือ y hat เท่ากับ 1.88 บวก 0.48x ครับ เราจะมีรูปสมการถดถอยอย่างง่ายแบบนี้ครับ ต่อมาเป็นการประมาณความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของประชากร หรือว่า SYX นะครับเมื่อเราแทนค่าไปตามสูตรแล้วจะมี SYX เท่ากับ 3.89 ซึ่งจะมีค่าประมาณความคลาดเคลื่อนเท่ากับ 3.89 ครับ ต่อมาเป็นการทดสอบตัวแปรตัวแบบการพยากรณ์ครับ ในขั้นตอนแรกเราจะตั้ง b 0เท่ากับเบต้าเท่ากับ0 h 1เบต้าไม่เท่ากับ0ครับ และระดับนัยสำคัญเท่ากับ 0.05 ต่อมาเราจะเป็นการใช้สถิติ t ในการทดสอบ ซึ่งมี degree of freedom เท่ากับ 48 และเราได้กฎเกณฑ์ในการตัดสินใจหรือว่าค่าวิกฤตเท่ากับ 2.0106 ครับ ต่อมาในการตัดสินใจ เราจะมีค่า t เท่ากับ 0.92 ครับ และขั้นสุดท้ายเป็นการสรุปผลก็คือเราจะปฏิเสธ h0 และยอมรับ h1 เนื่องจากปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตไม่มีความสัมพันธ์กันครับ กับอายุ ซึ่งสมการที่ได้คือ y hat เท่ากับ 1.88 บวก 0.48x ไม่สามารถใช้พยากรณ์ได้ครับ ครับ และกลุ่มเราขอจบนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ